เหล่า Vault Hunter ผู้กล้าหาญ มาเยือนดาวแพนโดราเพื่อตามล่ามหาสมบัติในห้องลับ เธอพร้อมลุยหรือยัง
พร้อมแล้วจัดไป
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆ รับนะ
ถ้าตำนานที่ว่าไว้เป็นจริง
หนูเป็นคนเดียว ที่เปิดห้องลับได้
เก็บให้มิด
บ้าอะไรของแกเนี่ย
ตบมือได้ไม่ต้องเขิน
ตามมาทางนี้เลยระบบนำทางผมไม่เคยพลาด แต่วันนี้บังเอิญพลาด
ขยี้มันให้แล้ว
ไม่มีหน้าไหนพิฆาตข้าได้นอกจากตัวข้าเอง
มันมากันแล้ว เลื่อนกระจกขึ้น
ก็ไม่อยากเลื่อนอ่ะ
โอ้โหเยี่ยวชัดๆ
โยนไปเต็มคำเลย
รับไป1 เม็ดแกด้วยอีกเม็ด
กระสุนทะลุทวาร
เราจะรอดออกไปได้ยังไงเนี่ย
Borderlands แดนล้นคนปล้นจักรวาล
ทุกคนเตรียมมาสนุกกันวันที่ 8 สิงหาเด้อ